ลมพัดโยเหนือผืนทราย เสียงของอาณาจักรที่ล่มสลายใต้จันทร์ซีดทะเลทราย ทอดยาวไร้สิ้นสุด อาหมิงเงียบงันดาบคู่กระทบกันเบาจางมองขอบฟ้าดาบในมือคือคำตอบสุดท้าย พวกเขาไล่ล่าของศักดิ์สิทธิ์แห่งซีเย่ผ่านไฟ และการหักหลังบนสันทรายซาริยายืนอยู่เงาผ้าคลุมของนางราวกับคำลวงเธอนำทางพวกเขา หรือส่งสู่หายนะ เบื้องหน้าเมืองลวงตาค่อยๆปรากฏครึ่งจริง ครึ่งตำนานอำนาจที่ไร้เจ้าของในแดนตะวันตก การล่าไม่มีวันจบ เงาแห่งเส้นทางสายไหมภาคสาม เงาลวงทางตะวันตก ขบวนคาราวานทอดตัวกลางทะเลทราย สายธารแห่งผ้าไหม และเงาไหลสู่ขอบฟ้าอาหมิง กับจางควบมาขณะข้างลมกระซิบ พูดถึงความลับที่ถูกฝังใต้ทรายกลิ่นเครื่องเทศเมือง และพายุจากแดนไกลลอยปะปนในหมู่นักเดินทางมีร่างหนึ่งในผ้าคลุมทองขี่ม้าดำสนิทสง่างามเกินพ่อค้าเงียบเกินขุนนางทุกครั้งที่อาหมิงมองไปพวกเขาหลบสายตาแต่เงานั้น ยังไม่จากไปจางกระซิบ มีคนจับตามองอาหมิงแต่ด้ามดาบ ข้ารู้ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำเงายาวเหยียดและข้างหน้า อันตรายกำลังรออยู่เกมได้เริ่มแล้ว แสงไฟไหววูบกลางทะเลทราย โยกไกวเงายาวไปกับสายลมจางนั่งคุกเข่าใกล้กองถ่านที่ใกล้มอดนิ้วเขาลูบขอบแผนที่เก่ารอยเลือดซึมเข้ากระดาษทำให้หมึกกลายเป็นแผลกลางผืน สัญลักษณ์หนึ่งชัดเจน ดวงอาทิตย์ถูกกลืน ด้วยคมมีดและข้างมัน ชื่อที่ถูกขีดเขียน ด้วยความเร่งรีบอันรอชีพ อีกฟากของกองไฟอาหมิงลับดาบช้าๆเสียงเหล็กเฉือนหิน กลมกลืนไปกับความเงียบของราตรีจางพึมพำ นี่ไม่ใช่แค่เส้นทาง มันคือคำเตือนมือของอาหมิงหยุดนิ่ง งั้นเราจะออกเดินเมื่อแสงแรกมาเบื้องหน้าทะเลทรายทอดยาวนิ่ง เหมือนมันกำลังเฝ้ารอสิ่ง บางอย่าง ใต้แสงจันทร์ซีดจางซากเมืองโบราณผุดขึ้นจากทรายเหมือนกระดูกของสัตว์ตอร้ายที่โลกพยายามลืมเสาหินผุกร่อน ยังยืนหยัด แต่ถูกกัดเซาะด้วยลมและสงครามอากาศหนัก อึ้งไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่คือบางสิ่งที่ยังไม่เผยตัวอาหมิง และจางหยุดม้าลมหายใจเบาสายตาจับจ้องไปยังเมืองที่หลับไหลซาริยาเคยพูดถึงที่นี่ เมืองที่ถูกกลืนด้วยการทรยศสถานที่ที่ทะเลทรายซ่อนความลับไว้เหมือนฝังศพจางกระชับสายบางเหียนนางพาเรามาที่นี่ ตั้งแต่แรกใช่ไหม อาหมิงมองไปในเงา ถ้าใช่เราก็ไม่เคยเป็นผู้ล่าเลยลมหวิดวิวลอดผ่านช่อง ประตูที่ไร้ประตูเงาเคลื่อนไหวใต้แสงจันทร์เย็นเฉียบ ยามฟ้าสางทะเลทรายยังนิ่งสนิทแต่อาหมิงเมื่อก้าวออกจากเต็นท์พบคำเตือน รออยู่ก่อนแสงแดดมีดสั้นเล่มหนึ่งฝังแน่นในเสาไม้คมเหล็กสะท้อนแสงเช้าอย่างเย็นชาที่ด้ามตราสลักรูปงูแดงขดตัวพร้อมเขี้ยวจางก้าวมาช้าๆสายตาเงียบขรึมเขาดึงแผ่นกระดาษจากใต้ใบมีดกระดาษหยาบหมึกเขียนเร่งรีบถอยไปมิฉะนั้นเจ้าจะถูกกลืนโดยความมืดลมพัดผ่านกวาดทรายขึ้นจากพื้นเสียงกระซิบของบางสิ่ง ที่ไม่มีตัวตนคำเตือน หรือคำท้า อาหมิงหลับตาสูดลมหายใจนิ้วแตะเบาๆที่ด้ามมีดเราเดินหน้า เนินทรายโค้งตัวราวคลื่นทองและที่ยอดสูงสุดของมัน นางยืนอยู่ซาริยาลมพัดพันผ้าคลุมของเธอสายหมุนวนใต้ฝ่าเท้าแสงจันทร์เน้นเส้นโครงหน้าคมชัดแต่ในตาแบกรับบางสิ่งความเสียใจที่ยังไม่ลบเลือนกับเงาของความลับที่ไม่เคยถูกพูดจางกระซิบนางกลับมาแล้ว อาหมิงกำดาบแน่นขึ้น หรือที่จริงนางไม่เคยจากไปเลยมือของซาริยาแต่ด้ามมีดของนางเบาๆไม่ชักไม่เก็บคือการตัดสินใจ ที่ยังไม่เกิดลมหอนผ่านช่องว่างระหว่างพวกเขาหนาแน่นหนักแน่น เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมา ทะเลทรายทอดยาวไร้เมตตาจนกระทั่งพวกเขาเห็นมันโอเอซิสต้นอินทรัมเอนตัวในสายลมใบเขียวมรกตพัดไหวราวกับกำลังกระซิบสนามทอประกายเงินสะท้อนแสงอาทิตย์ยามบ่ายอย่างงดงาม ควรจะรู้สึกโล่งใจ แต่ในอกของอาหมิงกลับมีเพียงความเย็นเยียบเหมือนบางอย่างกำลังบีบหัวใจจางก้าวเข้าไปทรุดลงข้างสนามเขาตักน้ำขึ้นดื่มแต่แล้วเขาก็หยุดนิ่งเงาสะท้อนในน้ำไม่ใช่ใบหน้าของเขาอาหมิงชักดาบทันทีผิวน้ำกระเพื่อมต้นไม้ไหววูบเหมือนภาพลวงตาที่เริ่มหลุดรูปที่นี่ไม่ใช่ของจริงลมหยุดพัดทุกอย่างนิ่งงันแล้วเสียงหนึ่งก็ดัง ขึ้นเสียงหัวเราะเบาลึกและอยู่ทุกทิศทาง แสงแรกแห่งรุ่งอรุณทาบผืนทรายด้วยสีทองและเพลิงความเงียบงันงดงาม เพียงชั่วครู่จากขอบฟ้าพวกเขาก็ปรากฏตัวกลุ่มนักขี่ม้าเคลื่อนเป็นหนึ่งเดียวเงียบงัน และแน่วแน่เสื้อคลุมของพวกเขาพลิ้วไหวเหมือนเมฆพายุในลมทะเลทรายหน้าถูกซ่อนด้วยหน้ากากเงินเรียบไร้รอยใต้โลหะมีเพียงความว่างเปล่าของดวงตาพวกเขาไม่มีธงไม่มีเสียงตะโกนไม่มีข้อเสนอทองไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่โจรจางกลั้นหายใจ พวกมันคือผู้ล่าอาหมิงบีบสายบังเหียนแน่นมือแต่ดาบข้างเอว เตรียมรับเงาที่กำลังมาผู้นำขบวนยกมือขึ้นหนึ่งสัญญาณอีกทั้งหมดยกตามคอ มัมสั่งเงียบแล้วพวกเขาก็พุ่งเข้าใส่พร้อมกันราวกับลมหายใจเดียว เสียงในตลาดกลางทะเลทรายดังก้อง พ่อค้าร้องขายผ้าไหม และเหล็กกล้ากลิ่นเครื่องเทศคั่วลอยคลุ้งในลมใต้ผ้าใบลายแพงมีทั้งนักเจรจานักพนันและดาบเร่ร่อนที่สู้เพื่อเหรียญแต่แล้ว ฝูงชนก็แหวกออกเสียงโลหะปะทะกันนอดังขึ้นดาบของอาหมิงปะทะอีกคมหนึ่งแสงสะท้อนว่า ในอากาศร้อนคู่ต่อสู้ของเขาคือร่างในชุดคลุมดำใบหน้าซ่อนในม่านฝุ่น และความลับทุ่งท่าเร็วรุนแรงยืนมั่น พร้อมค่าแรกเริ่มฝูงชนยังส่งเสียงเชียร์คิดว่าเป็นเพียงการประลองโชว์ฝีมือแต่ไม่นานพวกเขาเห็นมัน ไฟในแววตาเจตนาในทุกย่างก้าวและสแง่ของความตาย ในดาบนั้นนี่ไม่ใช่เกมใครบางคน ต้องการให้อาหมิงตาย และตลาดแห่งนี้กลายเป็นสนามรบของเขา โรงเตี๊ยมมีกลิ่นไวน์ผสมเครื่องเทศไม่ปีกชื้น และอันตรายที่ไม่เอ่ยออกเงาไหววูบบนผนังแตกร้าวนักเดินทางจิบเหล้าเงียบๆเรื่องราวของพวกเขาหนักเกินจะเล่าในคืนเดียวอีกฟากโต๊ะชายชราเล่านิทานนอเอนตัวเข้ามาใบหน้าเต็มรอยกาลเวลาแต่ดวงตายังคมชัดไม่เปลี่ยนเสียงเขาเบากว่าเสียงลม เจ้าตามหาอันรอชีด อาหมิงกับจางสบตากันเงียบๆเปลวไฟโยนเงาแตกกระจายบนโต๊ะแผนที่กลางโต๊ะยังปรากฏสัญลักษณ์ ดวงอาทิตย์ที่ถูกกลืนด้วยมีดชายชราถอนหายใจส่ายหัวช้าๆถ้าเช่นนั้น เจ้ากำลังตามหาคนที่ตายไปแล้วภายนอกลมพัดหวีดหะ วิวไปตามตรอกแคบเหมือนทะเลทรายกำลังพยายามกลืนคำพูดนั้นให้เงียบหาย ลมหอนหอบกลิ่นหินแห้งกับฝุ่นเก่า มาในอากาศเมื่อเงาของป้อมปราการปรากฏตรงหน้ามันถูกสลักลงในหน้าผาหยักแหลมตระหง่านเหมือนพูดจากยุคสมัย ที่ถูกลืมหอคอยแทรกตัวอยู่ในเนื้อหินกำแพงแนบแน่นกับภูเขาไร้ธงไร้ทหารเฝ้าประตูแต่ในอากาศ มีสายตาบางอย่างเฝ้ามองอยู่ตลอดจางถอนหายใจเส้นทางจบที่นี่อาหมิงมองประตูหินโบราณเสียงกระซิบสุดท้ายของตำนานศักดิ์สิทธิ์นำพวกเขามาถึงจุดนี้แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ลำพังบนสันผารอบด้านเงาของร่างคน เคลื่อนไหวไร้เสียงไร้รอยเท้าพร้อม และรอคอยนักลอบสังหารมาถึงแล้ว ภายในป้อมอากาศหนาหนักเต็มไปด้วยฝุ่นความเงียบและน้ำหนักของสิ่งที่โลกพยายามลืมตรงหน้าสาริยายืนอยู่ผ้าคลุมของนางลากบนผืนเหมือนเงาตามติดลมหายใจนิ่งมั่นคงแต่วันนี้ไม่มีหน้ากากอีกต่อไปไม่มีม่านไม่มีคำโกหกที่เลี่ยงไปครึ่งทางดวงตาของนางที่เคยอ่านไม่ออกบัดนี้แผดเผาคือความเสียใจ หรือความแน่วแน่ จางขยับนิ้วกล้ามดาบอาหมิงก้าวไปข้างหน้าสาริยาหลับตาเสียงนางเบา แต่จบทุกสิ่ง พวกเจ้าไม่ควรหาสิ่งนี้เจอสายตานางเหลือบไปยังด้านหลังที่ซึ่งศิลาโบราณฝังสิ่งหนึ่งไว้ครึ่งหนึ่งในหินครึ่งหน ในกาลเวลาแล้วนางหันกลับสบตาพวกเขาอีกครั้งโดยเฉพาะถ้ายังอยากมีลมหายใจอยู่ เหล็กเย็นแต่ลำคอของอาหมิงนักลอบสังหารในฮูดดำจับเขาแน่นลมหายใจสม่ำเสมอการขยับเพียงครั้งเดียว คือจุดจบแต่พวกเขาลังเลเสี้ยววินาทีสั้นเกินจะเห็นแต่ยาวพอจะเปลี่ยนทุกอย่างอาหมิงสบตาพยายามมองผ่านเงาภายใต้ฮูด และในนั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่การจดจำความลังเลสงครามภายในที่ยังไม่ตัดสินเสียงของจางดังขึ้นในความเงียบคมเหมือนดาบถ้าจะฆ่าก็ฆ่าเสียทีแต่นักลอบสังหารไม่ขยับความลังเลยืดยาวจนแทบจะขาดเป็นสองแล้วทันใดนั้นคมมีดก็ถอยห่างอาหมิงถอนหายใจช้าลึกเงานั้นหายไปในความมืด ควันหนาทึบกลืนฟ้าเปลี่ยนดวงอาทิตย์ยามเย็นให้กลายเป็นฐานเลือดที่ร่วงโรยเบื้องล่าง เมืองทั้งเมืองกำลังลุกไหม้เปลวเพลิงลีหลังคากลืนไม้ผ้าไหม และความหวังทั้งหมดเสียงกรีดร้องเสียงเหล็กปะทะดังก้องตามตรอกซอกซอยที่ซึ่งทหารโจร และลัทธิคลั่งต่างสู้เพื่อสิ่งเดียวกันศาสตราวุธแห่งตำนานบางคนต้องการมันเพื่ออำนาจสมบัติต้องห้ามที่จะเปลี่ยนเส้นทางของทั้งจักรวรรดิบางคน ผู้เฝ้ามันมาหลายร้อยปียอมให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเถ้าถ่านดีกว่าให้มันตกในมือผิดในเงาของวิหารที่ใกล้ถล่มอาหมิงและ จางยืนมองเปลวไฟกลืนทุกอย่างจางกัดฟันแน่น ถ้าเราไม่ลงมือตอนนี้ทุกอย่างจะเหลือแต่ซากอาหมิงชักดาบสายตามุ่งตรงไปยังทะเลเพลิง งั้นเราก็เดินฝ่ามันไป ลมหวีดหวิวข้ามผืนทราย หอบเอาความอบอุ่นสุดท้ายของดวงอาทิตย์ที่กำลังตายไปด้วยใต้ฝ่าเท้าของจางทรายยังคงร่องรอยของการต่อสู้ร่องรอยของความไว้ใจที่ถูกทำลายเขากำดาบแน่นแต่ไม่ได้ยกมันขึ้นข้างหน้ามีเพียงรอยเท้าทอดยาวออกไปกลางทะเลทรายที่กำลังเปลี่ยนรูปร่างของสริยานางไม่หันกลับมามองไม่เอ่ยลาอามิงยืนอยู่เบื้องหลังเงียบระหว่างพวกเขามีเพียงความเงียบที่บีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออกจางพ่นลมหายใจช้าๆเสียงมั่นคงแต่กลวงนางตัดสินใจแล้วอาหมิงมองไปยังเงาที่ห่างไกลก่อนจะหันกลับมาสบตาเพื่อนของเขาแต่ และตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจบ้าง ภายในกระโจมใหญ่อากาศหนักอึ้งอบอวลด้วยกลิ่นไม้หอมมีดและอำนาจที่ไม่ต้องตะโกนแสงคบไฟเต้นไหวบนผนังผ้าไหมทอดเงาวูบวาบเหมือนเกม ที่ยังไม่เปิดเผยกลางห้องกระดานหมากรุกปะระดับลายทองตั้งนิ่งอยู่ระหว่างความเงียบบนเบาะกำมะหยี่อันรอชีดเอนกายนิ้วเรียวเคลื่อนหมากม้าสีดำช้าแน่วแน่เหมือนการลงโทษอาหมิงกับจางยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามมือไม่ห่างจากด้ามดาบแต่สายตาของอันรอชีดเต็มไปด้วยรอยยิ้มรอยยิ้มของคนที่เล่นตานี้มานับครั้งไม่ถ้วน พวกเจ้าคิดว่าตัวเองคือผู้เล่นเสียงเขานุ่มนวลแต่เยือกเย็นอย่างประหลาดหมากม้าโค่นเบี้ยไม่เลยเขาโน้มตัวไปข้างหน้าดวงตาดำลึกวาววับในเงาไฟพวกเจ้าคือหมากต่างหาก แผ่นกระดาษโบราณถูกคลี่บนโต๊ะหินเก่าขอบเริ่มม้วนงอ ด้วยกาลเวลาหมึกจาง แต่ยังอ่านได้ใต้แสงตะเกียงที่ไหววูบอาหมิงลูบรอยเส้นบนแผนที่เส้นไขว้ของเข็มทิศคู่ลวดลายซับซ้อนจุดหมาย ถูกซ่อนในความเงียบสิ่งที่พวกเขาตามหา ไม่ใช่แค่วัตถุโบราณมันคือพลังมากกว่าที่ใครเคยคาดคิดแต่ภราดรแห่งผ้าคลุมเลือด ไม่เคยต้องการใช้มันเสียงของจางต่ำและแน่นพวกเขาไม่เคยคิดจะปลดปล่อยมันอาหมิง นิ่งสายตาหนัก เมื่อความจริงปกคลุมพวกเขาเหมือนฝุ่น ในสุสานที่ไร้คนเยือน พวกเขาแค่อยากฝังมันตลอดกาล ห้องบูชานิ่งงันมีเพียงเสียงแตกประตูของคบไฟ ในทางเดินห่างไกล กำแพงหินเก่าแก่บรรทุกศตวรรษที่ไม่มีใครจำได้แต่ใจกลางห้องนั้นบนแท่นหินที่ถูกแกะสลักคือสิ่งเดียว ที่ยังมีลมหายใจศาสตราแห่งซีเย่มันไม่เปล่งแสง ไม่มืดมิดแต่บางอย่างในระหว่างพลังที่ไม่ตาย และไม่เป็นชีวิตอาหมิงและจางยืนอยู่ตรงหน้าลมหายใจนิ่งเหมือนคำสาบาน ที่ยังไม่เอ่ย จางกระซิบ การแตะมันคือการปลุกบางอย่างที่ไม่ควรถูกพบ นิ้วของอาหมิงลอยค้างอยู่เหนือผิวศาสตราไม่สัมผัสแต่ใกล้พอให้ทั้งโลกเปลี่ยนหนึ่งการตัดสินใจครอบครองมัน หรือปล่อยให้มันถูกฝังในเงาตลอดกาล ลมทะเลทรายคำรามกึกก้อง หอบกลิ่นฝุ่น และเศษซากแห่งความพังพินาศเบื้องหน้าตะวันตกเปิดกว้าง คือเสรีภาพเบื้องหลังพายุก่อตัวมืดรุนแรงไร้จุดจบอาหมิงกระตุ้นม้าให้พุ่งไปข้างหน้าจางควบตามไม่ห่างอากาศข้นด้วยทรายหมุนวนบาดผิวบีบลมหายใจ และในม่านทรายที่เลือนรางพวกเขาเห็นเงาดำเคลื่อนไหว ในพายุไม่พูดไม่หยุดไล่ตาม เหมือนคำสาบานที่ไม่ยอมปล่อยเสียงของจางหายไปในสายลมแต่อาหมิง ไม่ต้องได้ยินเขารู้ดีว่าเพื่อนจะพูดว่าอะไร เราต้องขี่ให้เร็วขึ้น ลมกรีดร้องใส่หน้าผาเต็มไปด้วยกลิ่นเกลือและหมอกจากคลื่น ที่กระหน่ำไม่หยุดเบื้องล่างทะเลคำรามเหมือนสัตว์ที่หิวกระหายดาบของอาหมิงปะทะเหล็กอีกเล่มเสียงกระแทกดังสนั่น ประกายไฟปลิวกลางอากาศเขาปัดคมคาดในจังหวะสุดท้ายจางอยู่ข้างเขาคือเงาแห่งสัญชาตญาณฟันทุกดาบวางทุกก้าวบนขอบเวศัตรูไม่หยุดนักฆ่าในผ้าคลุมเงาที่มีเพียงความตายเป็นคำสั่งแค่พลาดหนึ่งก้าวคือจุดจบดาบขูดผ่านแขนเสื้อของอาหมิง เฉียดเพียงนิ้วเขาหมุนดาบสวนฟันเฉียงผลักศัตรูร่วงสู่ความว่างเปล่าจางสบตาเขาลมหายใจขาดเป็นช่วงพอได้แล้ว ถึงเวลาไม่มีการหนีอีกต่อไปใต้ฝ่าเท้าทะเลคำรามอย่างบ้าคลั่งพวกเขาพุ่งไปข้างหน้าสู่จุดจบของเงา ทะเลทอดยาวสุดสายตา เงียบแต่ว่างเปล่า ไม่เคยมีอยู่จริงแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแต่งขอบฟ้าด้วยทอง และไฟอาหมิงจาง และซาริยายืนอยู่ริมผิวน้ำเสื้อคลุมเปื้อนฝุ่นนอนลงหายใจยังติดกลิ่นศึกในมือของอาหมิงศาสตราแห่งซีเยสั่นไหวเบาๆพลังแฝงตัวอยู่ใต้ปลายนิ้ว พวกเขาคิดว่าชนะแล้ว แต่ชัยชนะอาจเป็นแค่จุดพักจางขมวดคิ้วมือจับดาบแบกเราไม่ได้อยู่คนเดียว ที่เส้นขอบทะเลเรือหนึ่งแล่นมาเงาตัดผ่านแสงพลบข้ามใบเรือ สีเลือดพาราดอนแห่งผ้าคลุมแดง ยังไม่จบการล่ายังคงดำเนินต่อไป